มาลองดูตรงนี้กันครับ นี่ฝนมาเจอฝน ตุ่ม น้ำมีปลา อุ๊ยกัดแล้วกัดแล้ว อยู่ วัดกระเด็นเลย เรียบร้อย กัดยังโหด เอาละครับ โอ้เพลงอะไรวะ มีครับ มาแล้ว กัดยังโหดเลยครับพุ่งมากัด แล้วมันติดยังไงวะเนี่ย นี่ นี่ครับ แองคิโรเหมือนเดิม ยิกเลย เห็นไหมมันกัดอยู่ตรงนู้น บอกแล้วมันน่ามีครับ นี่ สายช็อคหน้าไม่มีด้วยกำลังจะขี่ไปซื้อเลย ขอจับมันก่อน ครึ่งโลได้ครับ นี่ สวยงาม ไปเดี๋ยวหาต่อ เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วครับ